สวัสดีครับพบกับผมนิคมออนทัวร์นะครับวันนี้ผมอยู่ที่สวนดาบแมนนะครับที่บ้านหนองห้างตำบลหนองห้างอุทุมพรพิสัยศรีสะเกษนะครับเป็นสวนฝรั่งนะครับหลายสายพันธุ์นะครับเดี๋ยวจะพามาชมสวนฝรั่งกันนะครับวันนี้ไป นะครับนี่พบกับดาบแมนนะครับเจ้าของสวนนะครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ดาบแมนที่ชื่อดาบแมนนี้ก็คือเป็นเจ้าหน้าที่
ที่ตำรวจ
เป็นตำรวจนะครับแต่ว่าเจียดเวลาว่างๆมาทำสวน
ใช่ครับ
โอ้ทำมากี่ปีแล้วครับในสวน
ก็เพิ่งได้มาปีเกือบจะ2 ปีแล้วครับฝรั่งกำลังจะออกผลผลิตครับ
2ปี อ๋อ
เป็นฝรั่งไต้หวันสายพันธุ์ไต้หวันครับ
คิดยังไงถึงมาทำเกษตรนี่ครับ
ก็ ถ้าเกิดเราไม่มีเวรไม่มีอะไรแล้วก็มาทำเป็นอะไรได้เสริมครับเพราะว่า
โอ้
มันค่อนข้างที่จะไออุทุมพรเราไม่มีสวนฝรั่งแบบนี้
โอ้
ศรีสะเกษเราก็มีแต่มีน้อยครับ
โอ
แล้วมันเป็นฝ้รั่งที่มีมูลค่าก็คือลูกสวยๆ3 ลูกโลเนี่ยเราสามารถที่จะทำให้เป็นโลละ100 บาทหรือ120 บาทครับ
โอ้สร้างมูลค่าของ
สร้างมูลค่าที่สิ่งที่ไม่มีครับไม่มีใน
สิ่งที่ไม่มีอุทุมพรก็
ใช่ครับ
แนวคิดดีมากนะครับวันนี้ก็ดีใจนะครับที่ ดาบแมนทักไปก็ให้มาดูหน่อยให้พี่มาดูหน่อย
ครับผมครับยินดีครับผม
ก็ดีใจนะก็ อยากให้คนอุทุมพรหรือว่าคนศรีสะเกษหรือว่าผู้ที่ชื่นชอบในรสชาติของฝรั่งเรามาดูฝรั่งคุณภาพกันวันนี้ไป
ครับผม
เดี๋ยวให้ น้องดาบแมนนะครับพาชมนะครับสวนนะครับ
ครับตรงนี้ครับ หญ้าก็ไม่ค่อยได้ตัดนะครับพี่พอดีถ้ายังไม่ได้ว่าง ช่วงนี้งานเยอะครับ
โอ้ช่วงนี้งานเยอะ
เลยยังไม่ได้ตัดหญ้าอาจจะมี หญ้านิดนึงนะครับพี่อันนี้จะเป็นกล้วยหอม
มียา กล้วยหอม
ครับผม เป็นฝรั่งที่กำลังปลูกครับ
ฝรั่งนะครับที่กำลังปลูก
ครับผม อันนี้เป็นมะละกอปลูกแซมครับเราให้น้ำไม่เสียเปล่าก็ต้นมะละกอก็ปลูกได้กินด้วยครับ
นี่พันธุ์อะไรครับเนี่ย
อันนี้น่าจะเป็น ที่เขาส้มตำอ่ะตำส้มตำครับไอพันธุ์ อะไรนะที่กรอบๆที่เขาส้มตำดีๆครับ
อื ม
ดำเนินอะไรสักอย่างนี่แหละครับถ้าจำไม่ผิดนะครับ
อ๋อครับครับ นะครับมีฝรั่งเยอะแยะเลยครับนี่โอ้
เป็นฝรั่งอย่างนี้
นี่ฝรั่งนะครับ โอ้สวนแบบก็นี่คือหญ้ารกไม่ค่อยมีเวลานะครับสวน
ใช่ครับมันก็คือเราไม่ได้ฉีดยาฆ่าหญ้าครับ
แต่ว่าก็วางระบบไว้อย่างดีระบบสปริงเกอร์อะไรดีหมดเลยนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับถ้าตัดหญ้าก็จะดูสวยงามอยู่
ครับ ทั้งหมดกี่สายพันธุ์นะครับ
มีประมาณ4-5 สายพันธุ์ครับ
4-5 สายพันธุ์นะครับฝรั่งที่นี่นะครับ
อันนี้จะเป็นไอ้ต้นแม่ครับ
อ๋อต้นแรก
อันนี้จะเป็นฝรั่งหงเป่าสือจะเป็นต้นแม่ครับต้นแม่คือต้นที่ใหญ่ที่เราจะทำกิ่งพันธุ์ที่จะเสียบยอดทาบอะไรตอนเนี้ยเราพยายามใช่ครับ
ขยายพันธุ์ได้ด้วย
กิ่งก็ประมาณ150
อืม
ถึง 200เป็นต้นไปครับ
ราคา
ใช่ครับผม
โอ้แล้ว
จะไม่ใช่กิ่งละ35 บาทเหมือนกิมจูครับ
อ๋ออันนี้เราขยายพันธุ์ขายพันธุ์ด้วยใช่ไหม
สายพันธุ์
หรือว่าทดลองอยู่
ถ้าเกิดมีคนสั่งผมก็จะทำให้ครับ
อ๋อดีนะครับ
อันนี้เป็นฝรั่งนะครับดูครับพี่ อันนี้เป็นลูกที่ถอดถุงห่อแล้วนะครับดูได้ครับ
อันนี้ ต้องห่อไว้
ใช่ครับกันแมลง
ไผ่ครับ
เสียงกำลังดีเลยครับ
โอ้ต้องเทสอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ครับต้องเรียนรู้ที่จะจับเสียงเขา
อืม
เพราะว่าถ้าลูกขาวๆแล้วถ้าเกิดว่ายังไม่แก่ก็เก็บก็ไม่อร่อยครับ
อืม
นี่ครับเขาจะซ่อนตัวอยู่นี่ครับเขาจะซ่อนเพราะว่าเขาจะ ครับนะครับคือผม้อุตส่าห์นี่ครับนี่
โอ ต้องใช้
อันนี้มันหนักครับ หนักครับดกมากเลยครับนี่
โอ้
นี่ครับอันนี้กำลังฟูเลยครับ
เทสเสียงแบบนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับทีนี้เราจะให้พี่เป็นคนเก็บนะครับพี่เก็บได้เลยชอบลูกไหนครับเก็บได้เลย
อ้าวแล้วครับ
ผม
ต้องให้
เอาอุปกรณ์มาด้วยครับ
มือกล้องแล้วครับเก็บนะครับ
เดี๋ยวจะพี่เป็นคนเก็บเลยก็ได้ครับ
คนเก็บ คนเก็บก็ได้
<laughs> โอ้วันนี้ดาแมนใจดีมากนะครับให้เก็บ
เก็บแล้วก็หั่นได้เลยฮะเก็บมาเลยครับเดี๋ยวผมหั่น
นี่แหละลูก
เก็บมาครับเก็บมา
อ๋อเก็บเลย
นี้แหละ
เลยครับ
เก็บเลย
ลูกนี้แหละคุณ
ผมจะได้เก็บเป็น
ลูกไหนลูกไหน
ลูกคุณเนี่ยลูกนี้
อ๋อลูกนี้เนาะ
ครับผม
ตึงๆนะ
โอ้โหวันนี้เจ้าของสวนให้ลุยสวนนะครับก็ถือว่าเป็นสวน
อันนี้ เป็นต้นที่ผมยังไม่เคยเก็บลูกเลยนะครับเป็นพี่นะเก็บเป็นคนแรกเลยครับ
โอ้ขอบคุณมากเลยครับ
ลูกที่เหลือไว้ให้ครับเห็นแล้ว
นี่นะครับเอาอย่างนี้เก็บอย่างนี้เนาะ
ได้ครับได้
โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูเนื้อกันนะครับ
ครับผม แบบนี้เราวางได้ไหมครับวางได้ไหมหรือว่าจะ
วางได้เลยวางได้เลยครับ
อันนี้
เอาแบบสวนๆนี่นะครับ โอ้
ครับ
สุดยอดนะครับให้ผมมาเก็บเป็นคนแรกอันนี้
ครับผม ดูนะครับดูนะครับ
ดูเนื้อนะครับ หงเป่าสือ
น้องปอซื้อครับ
โอ้
นี
อืม
โหสี
่ครับสี
โอ
โอ้สีสวยมากนะครับ
สวยไหมค้รับ
น่ากินจัง
น่ากินนะครับ
ครับผม
โอ้ซูมเข้ามานิดนึงซูมมานิดให้ท่านผู้ชมได้เห็นด้วยนี่นะครับ
โอ้
กำลังเริ่มนะครับกำลังเริ่ม
โอ้ ท่าทางจะกรอบอยู่นะ
ท่าทางจะกรอบเดี๋ยวเราชิมเราชิมเลย
เอาชิมได้เลยนะครับชิมได้เลยครับ
อ่ะให้คนชิมก่อนนะ
หงเป่าสือ
เก็บเองชิมเองครับ
อืมเสียงกรอบเลยนะเนี่ย
กรอบกรอบ
ช่วงนี้มีฝนครับ
มันฉ่ำนะ
ใช่ครับ
มันกรอบ
ช่วงนี้มีฝนเขาจะรสชาติเขาจะไม่หวานเท่าที่ควรครับ
ไม่ไม่น่า
เห็นไหมครับเม็ดจะน้อยครับเอกลักษณ์ของเขาคือเม็ดน้อยเม็ดประมาณเหรียญ50
ไม่น่าหนาวใช่ไหมอืม
ตังค์เรา จะเป็นลูกผสมระหว่างไอ้ ที่ผู้เขาบอกว่ามาจากไอ้กิมจูผสมกับไอ้ไส้แดงครับมันก็จะผสมกัน
เขาก็พัฒนาเหมือนแตงโมนะ
ใช่ครับพัฒนา
จากจินตลาก็มาเป็นอะไรกินนารีอะไร
กินนารีใช่ครับใช่ครับ เนี่ยครับมันจะ ฟูครับ เป็นเนี่ยถ้าลูกแบบนี้ครับประมาณ 4-5 ลูกเขาสั่งอยู่ครับตอนนี้
มีออเดอร์แล้ว
ใช่ครับมีออเดอร์ก็ตอนนี้ออเดอร์ก็ยาวอยู่ครับ
ครับเรา เข้าขายทางออนไลน์หรือว่าน้องขายทางออนไลน์หรือว่า
ก็คือผมไปสอนว่ายน้ำแม่เขามาเอาให้แม่เขาชิมเขาเงี้ยเขาก็
โอ้ ในวงของสายงานอยู่ ในวงของคนว่าคนรู้จักอยู่แต่ว่ายังไม่ได้ถึงกับตลาดเพราะว่าเราเริ่มทำตลาด
ใช่ครับ ใช่ครับยังไม่กว้าง ใช่ครับ
ที่โตออกไปในลักษณะของสั่งได้เลยอย่างเงี้ยตามออเดอร์ยังไม่ได้แต่ว่าก็ใครรู้จักก็สามารถจองไว้ได้ก่อนไหม
ใช่ใช่ครับ ตอนนี้ก็ประมาณ10 กิโลอยู่ครับ
<laughs> โอ
จะคิวยาวอยู่ครับ
้ 10 กิโล
ให้พี่
ให้พี่เฟื่องฟ้าอ่ะ
มาชิม
พี่ยังชิมไม่ได้
พี่ป้อนก็ได้ครับป้อนก็ได้ป้อนก็ได้
ชิม โอ้ <laughs> นะครับเนี่ยลอง
<laughs>
ชิมเลยครับชิมเลย เป็นไงบ้าง
อืมกรอบ
โอ้
รสสัมผัสเขาจะเหมือนกิมจูนะครับแต่ว่าเขาจะเป็นไส้แดง
อร่อย อืม
แต่มันกรอบกว่านะไอรสชาติมันชิมลงไปแล้วมันกรอบ
ถ้าเป็นหน้าแล้งนะพี่จะหวานกว่านี้ครับ
อืม
ใช่อยู่ครับเพราะว่าตัวนี้มันโดนน้ำเยอะเนาะ
หน้านี้ก็ โดนน้ำฝนครับ
อืม อร่อยอยู่
อร่อยอุ้ยสมที่อยากมานะครับเฟื่องฟ้านี่อยากมา
น่ากินอยู่
นี่ครับเอกลักษณ์เขาใบจะใหญ่ครับ
โอ้
อื
อันนี้กำลังแตกดอกเลยครับ
อืม
เอกลักษณ์เขาใบจะใหญ่ของโปรสีครับ
เราต้องจัดการกับไหมว่ากิ่งหนึ่งกี่ผลกี่อะไรอย่างนี้มีไหม ลักษณะของการ
ถ้ากิ่งประมาณนี้ก็เอาไว้ประมาณลูกหนึ่งครับ
อ๋อครับ
ถ้าไม่นี่ครับเห็นไหมบางคนบางถ้ามันมีอย่างนี้ผมก็จะไว้2ครับ
ครับ อืม ครับ
ก็คือดูกิ่งด้วยครับ
ครับ
ถ้ากิ่งใหญ่เราก็เอาไว้2ถ้ากิ่งเล็กเราก็ไว้1ลูกครับ
ครับ
แต่พอดีผม
เสียดายอ่ะ
ครับ
เสียดายเสียดายลูกไม่ออก
แล้วเราก็ต้องเด็ดยอดมันด้วยครับไม่ให้เนี่ยเด็ดยอดเห็นไหมครับผมจะเด็ดยอดตลอดไม่งั้น
อืม
ลูกมันจะร่วงครับ
ครับโอ้
ถ้าเราเอาไว้ลูกนึงแล้วเราก็ต้องเด็ดตรงนี้ออกเหรอคะ
ค่อยเลือกครับ ก่อนที่เราให้ลูกเท่านี้เราจะนี่ครับการที่เราจะห่อเราต้องให้ลูกประมาณเท่านี้ครับ
อืม
อืม
นี่ครับอันนี้ห่อไปแล้วครับ
ห่อแล้วโอ้
ลูกเท่าเหรียญ5เหรียญ10
ห่อก็ถุงพลาสติกธรรมดา
ใช่
ไม่ต้องไปซื้อแบบ
ตัดด้วยครับตัดด้วย6 ถุง6
อ๋อตัดด้วย
คูณ 14ครับ
อ๋อ
ถุง6 คูณ 14ตัดตูดครับมีกันน้ำฝนให้มันไหลออกเห็นไหมครับเห็นไหมครับ
อืม นี่ วิธีการห่อ
น้ำฝนไหลออกเห็นไหมครับ
อืม
น้ำฝ นหรือเหงื่อของต้นไม้ครับ มันจะไหลเพราะว่า
ครับ
ฝรั่งมันโดนมันอบมันจะมีไอครับมันก็จะไหลออกเห็นไหมครับหยดออกเห็นไหมครับ
อืมครับ เอานี่บอกวิธีการห่อด้วยนะครับ
ทำให้ ไม่ชื้นเห็นไหมครับ
โอ้สุดยอดสุดยอด
แล้ววิธีห่อ
วิธีห่อครับ ของแล้วลูกขนาดเท่าเหรียญ5เหรียญ10ใช่ไหมครับ
ครับ
สมมติว่าเราเอาแบบที่ว่าชาวบ้านเนาะชาวบ้านเขายังไม่มีแบบเนี้ยอันนี้มันต้องมีเทคนิคอีกนิดนึง
ครับ อันนี้ทำเองใช่ไหม
ใช่ครับอันนี้ทำเอง
โอ้กระดาษกับถุงพลาสติกนะครับ
ใช่ครับแต่อันนี้ก็คือสมมติว่าชาวบ้านเขาตัดถุงปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
ไม่ต้องใช้กระดาษเหมือนเราก็ได้แต่ว่าใส่ตัดถุงตัดเออครับ
ไม่ใช้ก็ได้ครับ นี่ครับ สวมเข้าไป สวมเข้าไปครับแล้วก็มัดเหมือนเรามัดนี่นะครับมัดหนึ่งก่อนแล้วก็อ้อมมาครับอ้อมมาทางเนี้ยมัด
อืม อืม
ที่สอง นี่ครับปึ๊บนี่ครับมัด แล้วก็ดึงให้มันตึงๆนิดนึงครับ
อ๋อดึงให้มัน
ใช่พอน้ำมันก็จะหยดลงมาถ้าเราทำฟูๆอย่างเงี้ยมันก็จะไม่สวยงามครับเนี่ย
ตึงๆอ๋อครับ
ดึงให้มันตึงๆครับเสร็จแล้วก็ดึง
ครับ ครับ
น้ำมันก็จะหยดลงมาครับ
ครับอ่า
ทำให้ไม่เป็นเชื้อรา
ครับ โอ้นี่กำลังเริ่มนะครับหลายต้นเลย
ครับผม
ในสวนนี้ทั้งหมดกี่ต้นครับ
ประมาณเกือบไป ได้อยู่ประมาณ70ต้นอยู่ครับ
โอ้70ต้นนะครับก็เยอะอยู่รอบๆนี้ก็มีสวนทุเรียนนะครับทุกผู้ชม
ใช่ครับ นะครับทุเรีย
นี่ครับสวนทุเรียนกี่ต้นครับทุเรียนนี่
นออกดอกเต็มเลยครับปีที่แล้วอันนี้ประมาณ30ครับ
สามสิบ
ในหลุมนั่นระยะแถบประมาณ 30ออกดอกปีที่แล้วแต่ว่าพอดีฝนมาผิดฤดูก็เลยร่วงดอกร่วงไปเลยครับ
30 ต้นออกดอกแต่ยังไม่ออกผลใช่ไหม ผิดโอ้อันนี้ก็เราก็ทำเองเหมือนกัน
อันนี้ของพ่อตาครับ
โอ้ของพ่อตา
พ่อตาเป็นคนทำฝั่งโน้นผมส่วนสวนฝรั่งตรงนี้ผมจะทำครับ
อืมเรียกว่าเป็นครอบครัวเกษตร
แม่ยายเป็นคนแบ่งให้ใช่ครับชอบเกษตร
ดีดีดีมาอยู่กับผู้ที่ชอบเหมือนกันนะครับ
ใช่ครับนี่ครับดกมากยังเหลืออีกนะครับฝั่งนี้ครับอันนี้เหลือไว้ให้พี่ดูเลยนะครับนี่
อืม โอ้
ครับพอแล้วครับนี่พอเก็บแล้วครับนี่
จริงๆ
เขียงเก็บได้หมดเลยนะครับ
จริงๆก็ตัดขายแล้วนะแต่ว่าพอดี
จะได้ขายแล้วครับเหลือไว้ให้พี่ครับให้พี่ดู
<laughs> พอดีทักไปไม่มีจังหวะได้มาวันนี้โอกาสดีนะครับได้มีเวลาได้มีจังหวะได้มา
ใส่แม็กนะครับพี่แล้วก็
ดีดีนะที่เป็นแบบว่าคิดค้นมูลค่าเพิ่มมูลค่าในตัวของสายพันธุ์ฝรั่งนะครับให้มีมูลค่ามากกว่าเราจะไปขายโลละ35เราก็ขายโลเป็นร้อยได้
ครับผม
อืมสุดยอดนะ
เป็นฝรั่งที่ราคายังดีอยู่ครับแล้วมันก็อร่อยด้วยมันไม่
มันอร่อยอร่อยเราชิมเมื่อกี้เนี่ยอร่อยอร่อยว่านี่ครับ
ครับผม แล้วก็จะสอดเข้าไปครับที่เราเตรียมไว้ใช่ไหมครับสอดเข้าไป เห็นไหมสอดครับ
อันนี้ถุงทำเองถุงประดิษฐ์เองนะครับ
ครับทำเองครับอันนี้ก็ดูใน YouTube ก็มีครับหรือว่า
อืมอืม
ไอ้ภูมิปัญญาที่เขาผมก็ศึกษาทาง YouTube บ้างอะไรบ้าง
อืมอืมอืม
ครับใช่ทางยูทูบด้วยครับ
หาความรู้จาก YouTube ด้วย
เขาจะสวมเข้าไปใช่ไหมครับปึ๊บ้
โอ
แล้วก็แม็กนี่ครับ
มันจะลูกมันขยายออกก็ไม่มีผลอะไรก็ปล่อยไปไง
ใช่ ลูกมันก็จะขยายอยู่ในนั้นนะครับ
อ๋อ
พอมันใหญ่มันก็จะเป็นแบบนี้ครับนี่เห็นไหมพอมันโตมันก็จะอุดมันใช่มันก็จะบานออกเองก็จะอยู่ในนี้ครับเป็นการพรางแสงให้ฝรั่งครับฝรั่งจะผิวไม่ไหม้ครับ
มันจะ บานออกเอง โดย ง่ายดายอ๋อ อืมนี่ ครับปกติเราขายโลเท่าไหร่ถ้าฝรั่งพันธุ์นี้
ถ้าลูกสวยๆขาวๆเลยไม่มีเชื้อราไม่มีจุดดำเลยก็ โลละ80ครับ
อืม
80
ถ้าสวยเลยเกรดเอเลยก็
ถ้า ประมาณ80 90
อืมอืมอืมก็
แต่100นี่ไม่อยากขายเพราะว่าเราบ้านเราขายแพงไม่ได้ครับ
บ้านเราก็เข้าใจเนาะบ้านเราโอ้เข้าใจครับโอ้ก็ดีดีนะครับ
ครับผม ครับพยายามอยากให้คนได้ทานฝรั่งที่มันอร่อยแล้วก็พยายามที่จะให้คนได้ทานทุกคนมีโอกาสได้ทานครับ
มันก็ว่า อื
สับขายด้วยครับไม่จำเป็นต้องขายเป็นโลนะครับเราสับขายเพื่อให้คนได้ชิมแล้วจะมาซื้อเป็นโลครับ
ม กล่องกล่องละ25กล่องละ30อย่างนี้ใช่ไหมครับอ๋อ
ใช่ครับใช่ครับไปขายที่โรงพยาบาลครับสับขาย
โอ้ดีดีดีนะครับโอ้สุดยอดนะครับ
ครับ
มีผักบุ้งด้วยแซมใน
มีครับผักบุ้งครับ
คือทำหลากหลายนะครับข้างในสวนนี่ครับมีกล้วยต่อไปก็กล้วย
ครับผมยายก็ ครับกล้วย
อืมกล้วยนี่เป็นกล้วยน้ำว้าหรือเปล่า
อันนี้ เป็นกล้วยน้ำว้าครับพี่
อืม ผักบุ้งนี่นะครับผักบุ้ง
ครับผักบุ้งเก็บไปได้ครับไม่ได้ฉีดยาครับ
อันนี้
อันนี้บางต้นกำลังตัดแต่งกิ่งนะพี่
อืมบางโอ้นี่คือตัดแต่งกิ่งเราขยายพันธุ์เองใช่ไหม
เพื่ อที่จะได้ทำง่ายๆทำงานง่ายๆครับ ถ้ามันสูงเนี่ยผมก็ทำงานลำบากผมจะตัดแต่งกิ่ง
อืม โอ้เราเวลาเราห่อเราอะไร
ใช่ครับเวลาเราห่อเห็นไหมค้รับถ้าดอกมาอย่างนี้ผมต้องมาเด็ดยอดแล้วเตรียมตัวเด็ดยอดแล้วครับ
โอ
แต่ยังต้องรอ ไอ้นับจาก1 2 3 4 5 5เสร็จแล้วก็มีลูกแล้วก็นับอีก2คู่ใบค่อยเด็ดยอดครับ
อื
แต่ผมจะเด็ดยอดใช่ไหมครับ
ม ครับ โอ้ถือว่า
ต้องเด็ดยอดครับ
ทำแบบมีความรู้นะทำด้วยใส่ความใส่ใจดีกว่า
ใช่ครับก็
ความใส่ใจ แล้วก็ศึกษา
เพราะอันนี้ยังยาวไม่พอครับ
โอ้
ประมาณไม้บรรทัดหนึ่งครับ
อืม
ให้มันออกมาอีกแล้วค่อยเด็ดยอดของเขา
เด็ดให้มันไม่สูงใช่ไหม
เนื้อ ครับ
โอ้ครับ โอ้นะครับ ไปอีกดูอีกสายพันธุ์นะครับ
อันนี้ก็หงเป่าสือนะครับพี่
หงเป่าสือ
เหลือไว้ให้พี่เลยครับนี่เหลือไว้ให้ท่านพี่เลย
<laughs>
เอาจัวอันนี้ไซส์นี้สวยครับโลได้อยู่ครับโลละ
คนดูทุกคนใจดีจริงๆเลยออกเหลือให้ทันทีเลยสุดยอดจริงๆเลยครับ
90 ครับ นี่ครับ เหลือไว้ให้พี่
ทักกันไปเป็นเดือนแล้วเพิ่งได้มา
โอ ลูกนี้ใหญ่มากเลย
ครับผม
เออ
ใหญ่มากครับนี่เป็นคู่เลยครับนี่
ฟูเลยอ่ะ
โอ้สุดยอด
ลูกเดี๋ยวตอนนี้จะลูกนี้จะแกะให้ดูเลยครับแกะโชว์เลยครับ
โอ้
แกะโชว์ว่า มันสวยแบบไหนถ้ามันอยู่เป็นคู่
อืม
อย่างนี้ครับ นะครับ ถ้าพรางแสงให้เขาเขาจะสวยครับผิวสวยเขาจะไม่
อืม
ถ้าเราต้องห่อตั้งแต่
แต่ลูกสะอาดดีนะ
เราต้องห่อตั้งแต่เล็กๆนะครับถ้าห่อไม่เล็กมันก็จะทำให้ผิวไหม้ครับ
ลูกดูแล้ว โอ้
ต้อง
นี่ครับโอ้หอสวยสวย
ครับผม
ลูกสวยมากเลย
อืม
ก็จะลูกประมาณนี้มีเห็นไหมมีมดมีอะไรก็เป็นเรื่องธรรมชาติของเขาครับ
นะครับ ธรรมชาติตัวนี้ธรรมชาติ
อืม สวย
ครับมีมดมีอะไรนะครับ
อืมสวยสวยอันนี้สวย โอ้ครับผม
นี่ครับเสียงครับดูนี่ขนาดนี้กำลังฟู
กรอบเลย
โอ
กำลังดีกินอร่อยครั้บ
เสียงมันจะป๊อกป๊อก
นี่ครับอันนี้ฟูกว่า
อืม
อืม
ฟังยังไงเนี่ยแป๊กแป๊กกับป๊อกป๊อกเหรอ
ครับ ปุ๊กปุ๊กกับแป๊กแป๊ก
อันนี้เป็น
อันนี้อร่อยฉ่ำกว่าอันนี้จะกรอบ
อันนี้ อันนี้เรียนมาจากไหนเดี๋ยวขอถามหน่อยเผื่อท่านผู้ชมเขา
อันนี้ก็คือ เป็นการเรียนรู้
โดย
ที่ด้วยไอ้ตัวเองที่จะเก็บ
เหมือนเราข้อแตงโมนะเหมือนข้อทุเรียนนะโอ
ใช่ครับ ใช่ครับผม้
เดี๋ยวท่านผู้ชมจะถามผมอีก
ฟังเสียงเนี่ยก๊อกก๊อก
<laughs> โอ
ตึกตึกนะฮะถ้าเสียงนุ่มก็แสดงว่าฟูได้ที่เก็บได้
้ครับ โอ้ครับ
มันจะอันนี้ถ้าเปรียบกับไอ้ผลไม้ที่เขาเรียกกันก็อันนี้ประมาณ 80% 85% ครับ
โอ้
อันนี้อยู่ที่60 65 70%
อื มก่อนจะเก็บ
ใช่ครับถ้าส่งทางไกล 3 วันต้อง
ประมาณนี้
ประมาณนี้ใช่ครับแต่ตรงนี้สุกครับ
70-80% อ๋อ โอ้
สุกเลยนะอย่าเก็บแบบนี้นะครับถ้าส่งทางไกล
ครับก็คือถ้าขายหน้าสวนน่ะได้
ไม่ได้ครับ ได้ครับได้กินวัน2วันอยู่บ้านเราได้
ครับ โอ้ เราบริหารเรื่องการเก็บการอะไรด้วยนะใส่ใจมาก
แต่อย่างเงี้ยเก็บ65 70นี่ส่งทางไกล4วัน3วันได้
อืม
ซีลรอบเลยครับเอาที่เทปนุ่มๆครับมาซีลทั้งรอบเลย
ครับตอนนี้ผลผลิตเรา โตขึ้นขนาดไหนจากการที่ทำสวนมา2 ปีในลักษณะของฝรั่ง
อ๋อก็ถามว่า คนก็มีความต้องการเยอะครับแต่เขาไม่มีให้ชิมครับไม่มีให้
โอ้ของเราขายได้ประมาณสัก70 860-70%หรือยังในการขายปีนี้
ก็ได้เงินเรื่อยๆครับมันได้เงินทุกวันครับ
ได้เงินเรื่อยๆแต่ว่ายังวัดกันเป็นเปอร์เซ็นต์ไม่ได้เนาะ
ใช่ครับใช่
โอ้แต่มันก็เริ่มขายได้ตั้งแต่ปีแรกหรือเปล่า ปีที่สอง
ไม่ครับ ฝรั่งต้องประมาณ8 เดือนเป็นต้นไปครับ
โอ
8 เดือนต้นนี้ก็ประมาณปีครึ่งครับปีครึ่งกับ2
้ อื
ปีนะครับต้นนี้
ม ครับ ตรงนี้ก็คือเริ่มขายออนไลน์ในบางส่วนนะครับแต่ว่ายังไม่ได้ตั้งเป็นแบบ
ประมาณปีครึ่ง
shop หรือว่าไอเพจโดยเป็นทางการใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับเดี๋ยว
ยังไม่ได้มีเพจนะครับแต่เดี๋ยวจะขึ้นผมจะขึ้นเบอร์โทรให้แล้วก็เพจของน้องนะครับที่ทำสวนตรงนี้ใครอยากต้องการก็สั่งจองมาเลย
ใช่ครับผมได้
โดยติดต่อตรงได้เลยนะครับ
ได้ครับได้
เบอร์โทรที่ผมขึ้นให้นะครับเบอร์นี้นะครับก็ติดต่อมาหาน้องแมนได้เลย
ครับยินดีครับ
หากใครสนใจฝรั่งนะครับที่อุทุมพรพิสัยนะครับเดี๋ยวพาไปชมอีกนะครับ
ครับผมเห็นไหมกระดาษก็เป็นกระดาษหนังสือเรียนเราเนี่ยครับเนี่ยชื่อลูกชาย
อืม อ๋อกระดาษ
ไม่ต้องไปเอาไม่ต้องไปซื้อเขาให้เสียเงินครับ
ของรีไซเคิล
ใช่ครับรีไซเคิลเชิญทางนี้ครับ
รีไซเคิลที่กระดาษใช้แล้ว โอ้ผักบุ้งเยอะนะ ในส่วนนี้เราทำเป็นอินทรีย์ใช่ไหม
ใช่ครับผมอินทรีย์ครับ
หมู
หมายถึงว่าถ้ามีแมลงมีเพลี้ยเราค่อยฉีดครับฉีดพวกน้ำส้มควันไม้อาจจะมียาฉีดที่ว่ากันแมลงอะไรบ้างนิดหน่อยแต่ไม่ได้เล่นหนักครับไม่ได้เล่นหมายถึงว่าพ่นสารเคมีหนักๆครับ
อืม โอ
ก็คือถ้ามีโรคอะไรแมลงเราก็ฉีดถ้าไม่มีเราก็ปล่อย
้ โมก็คือส่วนก็ครับอืม
ใช่ไหมครับ
ก็โอเคนะครับนี่แต่ว่าปุ๋ยเราใช้ปุ๋ยประเภทไหนครับนี่
ปุ๋ยอินทรีย์ผสมไอเคมีครับสูตร15 15
โอ้ใช้ปุ๋ยนะครับก็ถือว่า
เพราะว่า ครับเพราะว่าเขา
มันต้องเร่งตัวไอ้นี่นะเร่งผลมัน
ครับ ใช่ครับอันนี้จะเป็น ฝรั่งไอเฟิร์นหงมี่ครับ อันนี้เฟิร์นหงมี่ใบจะยาวใบจะไม่ใหญ่นะครับทีนี้เปลี่ยนเป็นมาสายพันธุ์ที่2ครับ
ของ อันนี้
เฟิร์นหงมี่ครับ
อะไรนะเฟือน
เฟิร์น
ฟืน
เฟิร์น เฟิร์นฮะต้นเฟิร์น
เฟิร์น
เฟิร์นหงมี่
เฟิร์นหงมี่นะครับโอ้โหชื่อนี้อย่างกับหงเฟยหงเลย
ใช่ครับ
<laughs> เฟิร์นหงมี่
เฟิร์นหงมี่ก็จะเป็นใบยาวครับใบยาวนี่ครับลูกก็จะเป็นประมาณนี้ครับ
อืม โอ้
อันนี้ยังไม่ได้ครับยังแก่
ยังไม่ได้ เออใบไม่เหมือนกันนะอันนั้นจะใบกลม
เก็บไป ใช่ใบคงครับอันนี้ก็ดกครับอันนี้ดกครับ
อืม
ไอ้คนมือใหม่ให้แนะนำให้ปลูกแบบนี้นะครับเป็นเฟิร์นหงมี่ดก
อืม
ไม่สลัดลูก
อ๋อลูกเยอะ
ใช่ลูกเยอะดกไม่สลัดลูกให้แนะนำให้ปลูกเฟิร์นหงมี่ฝรั่งแตงโมอย่างเงี้ยครับ
อืม โอ้ลักษณะการปลูกนี่เราปลูกทีเดียวเลยใช่ไหมลงทีเดียวเลยหรือว่าค่อย
ก็ ค่อยๆเอามาสะสมตอนเองบ้างซื้อมาบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
ๆโอ้ครับ
เนี่ยเฟิร์นหงมี่จะดกเห็นไหมครับดกกว่าเห็นไหมครับ
ดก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 นะครับอ่า
ครับ
โอ้
อันนี้จะเป็นไอ้กิมจูนะครับนี่
รู้สึกมัน นี่คือ
อันนี้จะเป็นกิมจูแดง3นะครับอันนี้ขยายพันธุ์มาเอาต้นแม่มาจากอยู่ที่บ้านกิมจูแดง3เอกลักษณ์ของเขาจะเป็นขอบใบจะเป็นสีแดงครับนี่ครับ
อืม
ไม่มีใครที่จะมาหลอกเขาได้ก็คือเอกลักษณ์ของสายพันธุ์ที่เอามาจากต้นแม่ที่จากซื้อ
อืม
สวนใหญ่ๆเขามาครับนี่เขาจะเป็นสายพันธุ์นี้ครับเห็นไหม
อืม
ริ้วจะเป็นสีแดงขอบสีแดงครับนี่ครับ
แล้วรสชาติจะเป็นยังไงต่างกันจากกับกิมจูในตอนกัน
ความ ดกจะดกกว่าหงปอสือครับเป็นลูกผสม
อืม ครับ
กิมจูแดงของเราของกิมจูแดงจะมีถึงเบอร์5แล้วนะครับ ทุกวันนี้มีถึงเบอร์5แล้วครับกิมจูแดง1แดง2แดง3แดง4แดง5
อืม เบอร์ห้านี่เหมือนคนไซส์หรือว่าพันธุ์
เบอร์ 5ก็จะลูกเล็กอาจจะไม่ ลูกเล็กแต่ว่า ไม่ค่อยลูกไม่ค่อยใหญ่ แต่ละ
อ๋อ
1ถึง5นี้มันมีอยู่ในไอ้นี่ครับมีอยู่ในไอ้ โซเชียลเนาะ1 กิมจูแดงกิมจูมีไอ้มี1ถึงเท่าไหร่มี1ถึง5ครับของผมมีแต่ผมได้เบอร์3มานะครับ
อ๋อ สายพันธุ์ใช่ไหม
ใช่ครับเขาพัฒนาสายพันธุ์มา
อ๋อ รสชาติก็จะต่างกันไปแต่
รสชาติใกล้เคียงกันแต่ว่าความดกความใหญ่สีเนื้อ
อ๋อพูดถึงตัว
ความ ใช่
พันธุกรรมของเขาอ่ะ
พันธุกรรมของเขาที่ว่าแต่ละตัว 5ตัวเนี่ยมันจุดเด่นต่างกัน
อืม อ๋อครับครับที่แรกก็นึกว่ารสชาติ
จุดเด่นของไอ้กิมจูแดง3ก็คือแตกต่างจากของปอสือคือดกกว่าลูกจะเล็กกว่า
อืม ครับ
ไม่สลัดผลไม่สลัดลูก้ง่ายเห็นไหมครับเห็นไหมกิมจูไอ้อันนั้นหงปอสือกับกิมจูแดง3เห็นไหมครับแตกต่างกันไหมครับ
โอ โอ้ อ
ต้นปืลูกเข้ากันอะไรดูแลเหมือนกันให้ปุ๋ยเหมือนกัน
ม แต่ว่า
ความดกเห็นไหมครับอันนี้ดกกว่า
ความโดกต่างต่างกันต่างกันอ๋อ
ใช่ความดกต่างกัน
ถ้าขายดีๆเร่งตลาดหน่อยก็คือไอ้ตัวนี้เลยปลูกตัวนี้เลย
ใช่ครับขอบใบก็ต่างกันครับเห็นไหมขอบใบจำขอบใบดูนะครับเนี่ยขอบแดงครับ
อืม เออ ถามจริงเราชอบฝรั่งหรือว่าเราคิดว่าคนที่อุทุมพรนี่ไม่มีฝรั่งสายพันธุ์นี้เราชอบเป็นคนชอบฝรั่ง
ชอบกินด้วยแล้วก็คิดว่ามันไม่มีก็อาจจะสร้างโอกาสให้ตัวเองได้ปลูกฝรั่งเพื่อสร้างรายได้ให้ครอบครัวอย่างนี้ครับผม
โอ้ โอ้เยี่ยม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 
เวลาว่างจากเวรยาม
นะครับ ถามว่ายากไหมมันก็อยู่ที่ตัวเราใช่ไหมความใส่ใจความ
ใช่ครับผมใช่ใช่ครับ
ขยันนะครับ
ใช่ครับผมใช่
อืม อ่าดูสวนฝรั่งนะครับวันนี้
อันนี้จะเป็น
หงเป่าซือนี่เยอะนะอันนี้ก็กิมจูอีกป่ะ
ใช่ครับใช่ อันนี้น่าจะเป็นฝรั่งแตงโมครับ
ของฝรั่งแตงโม
แตงโมก็คือจะเป็นลูกไอ้ลูกหยดน้ำครับ เป็นลูกหยดน้ำอันนี้ครับเป็นลูกกลมๆเป็นลูกหยดน้ำครับนี่ครับ
อ่ะเราดูกัน
มันต่างจากเฟิร์นของมี่ก็คือใบมันจะไม่ค่อยเรียวครับ
อืม
ก็คือใบมันจะตรงอย่างนี้ครับนี่ใบมันจะตรงใบ
อืม
มันจะไม่ม้วนเป็นเกลียวนี่ครับเนี่ยใบมันจะตรงครับเห็นไหมครับ
อืม
ใบมันจะตรงอย่างนี้ครับ
แล้วรสชาตินะครับ
รสชาติก็อันนี้ก็จะเป็นรองของไอ้เฟิร์นของมี่ครับเป็นรองก็คือ
อืม
เมล็ดจะเยอะกว่าเนื้ออาจจะเนื้อจะแข็งกว่าครับ
อืม
เป็นฝรั่งที่มาก่อนเฟิร์นของมี่ครับเฟิร์นของมี่จะมาที่สองมา
แต่เรื่องรสชาตินี่ก็แล้วแต่คนชอบนะ
ใช่แล้วแต่คนชอบครับ
เพราะว่าบางคนก็ชอบอมเปรี้ยวบางคนก็ชอบกรอบบางคนก็ชอบหวาน
ใช่ครับดูครับดกไม่ดกครับนี่ครับ
ก็
แตงโมดกมากครับเห็นไหมครับ
อันนี้เราต้องเด็ดไหม
เด็ดครับต้องเด็ดห่อครับ
อ๋อ
แล้ววิธีเด็ดค่อยไล่กันนะพี่เนาะนี่เห็นไหมดกครับนี่
ครับครับ อืม ครับ
มือใหม่ปลูกตัวนี้ครับดกแน่นอนเห็นไหมครับ
อืมครับอ่ะวันนี้เราได้เห็นหลายสายพันธุ์แล้วก็ทำได้ระบบน้ำนี่เราเป็นน้ำอะไรครับ
นี่ครับน้ำบาดาลสูบขึ้นมาบนแท้งครับ
โอ้นะครับ
เสมอสูบไอ้น้ำบาดาลสูบขึ้นมาครับ
ครับอืม
อันนี้ น้ำบาดาลอยู่ตรงนี้ครับ
อ๋อ
สูบขึ้น
บ่อสูบขึ้นถังนะครับ
ครับแล้วก็ปล่อยมา
ครับโอ้
โดยใช้ปั๊มไอ้1 นิ้วครับ
ครับพอเลย
ใช่ครับพอเลย
สวนนี้อยู่ในหมู่บ้านนะครับท่านผู้ชมต้องบอกว่าอยู่ในหมู่บ้านหนองห้างหรือหนองแคนตรงนี้
บ้านหนองแคนครับ
บ้านหนองแคนก็คือเข้ามาตรงบ้านหนองห้างถ้าใครเดินทางมาก็คือหัวโค้งนั่นแหละครับหัวโค้งก็จะถึงสี่แยกอุทุมพรหัวโค้งนะครับมาจากห้วยสะพานโค้งแรกเลยหากใครสนใจฝรั่งนะครับแต่ต้องทักมาก่อนนะเพราะว่าบางทีอาจจะไม่มีเพราะว่ามันเป็นช่วงต้องจองไว้ก่อนด้วย
ครับ ครับผม ใช่ครับ
ทักมาถ้าจะผ่านตรงนี้ผู้ที่เดินทางมาจากกรุงเทพอะไรอย่างเงี้ยถ้าจะผ่านตรงเนี้ยอยากมาดูสวน
ครับผม
ก็ ทักเฟซมาก่อนหรือไม่ก็โทรมาถามก่อนถามน้องแมนก่อนว่าสะดวกไหมถ้าจะซื้อฝรั่ง
ครับ ครับผม ครับผม
เนี่ยมาจากกรุงเทพเวลาเทศกาลเนี่ยเวลามีฤดูไอมีของเนี่ยเราสามารถแวะชมได้เลย
ได้ครับได้
ในเส้นทางหลักนะครับ 226
โทรมาถามก่อนว่ามีไหมสักโล2 โลหรือ5 โลอย่างเงี้ยครับผมก็จะเตรียมไว้ให้ครับ
โทรได้แล้วก็นัดเจอเลยได้เลยตรงผ่านทางมาเนี่ยเพราะว่าสะดวกสบายสวนอยู่ตรงนี้แต่เข้ามาในหมู่บ้านแค่นิดเดียวเองนะครับ
ครับ ใช่นิดเดียวจากถนนใหญ่226นิดเดียวครับ
ครับ
ต้องชิมก่อนครับการจะปลูกอะไรทุกอย่างเราต้องชิมก่อนถ้าเราชอบเราค่อยปลูกครับ
อ
เราชอบพันธุ์นี้เราจะปลูกพันธุ์นี้เราชอบพันธุ์เราชอบสายพันธุ์ไหนเราก็ปลูกสายพันธุ์นั้น
ืม คือคนปลูกเนี่ยสามารถชิมจนรู้ว่ารสชาติของพันธุ์นี้มันเป็นยังไงพันธุ์นี้มันเป็นยังไงแล้วก็การปลูกและวิธีการดูแลทำยังไง
ใช่ครับใช่ครับ ครับผม
รู้จนรู้ว่าไอ้ต้นไหนดกสายพันธุ์ไหนดกไม่ดก
ใช่ครับใช่ครับ
อันนี้คือความใส่ใจแล้วก็เรียนรู้ด้วยตนเองนะครับแล้วจนมาทำ เป็นสวนฝรั่งที่ออกผลผลิตได้ใน2
ใช่ครับพี่
ปีเนี้ย
ใช่ครับผมใช่ก็จะมีผสมผสานพวกไอ้อันนี้มะละกอเตี้ยครับ
นะครับผม มะละกอเตี้ยอ่ะดูไปเลยสวนนี้ครับ
นะครับเตี้ยจนนอนนั่งเก็บครับนี่
โอ้โห อันนี้มันมาดูเฟื่อง <laughs> นี่ก็มีลูกเล่นเยอะนะครับนี่เขา
ไม่สุกแล้วอ่ะ
เออ
สุกแล้วครับนี่
เขาทำแบบสวนแบบ สร้างมูลค่าแบบ
ต้นเล็ก
ต้นเล็กๆนะครับ
แบบอะไรนะผสมผสานหาไอ้พืชแปลกๆมาปลูกอ่ะ
ผสมผสานครับ ระหว่างที่ไอ้ผลไม้ยังไม่ได้กินอันนี้มังคุดครับ
เออ โอ
เราก็ปลูกนี่ไปก่อนเพราะให้น้ำยังไงมันก็กระจายอยู่ในนี้
้ เขาเรียกว่าปลูกแซม
ปลูกแซมครับใช่ครับ
มีช่องว่างแต่ส่วนไอ้หลักของหลักของเรากำลังโตไปเรื่อยๆ
ก็ปลูกไปเรื่อยๆครับดูแลไปเรื่อย
ถ้าไอ้พืชหลักเราได้ผลแล้วไอ้ตัวนี้ก็ drop ลงอื
ๆใช่ครับใช่ครับอันนั้นประมาณ6
ม
ปี 7 ปีนะครับ
อืม
ก็จะลูกกระดกครับเนี่ย
อืม
อันนี้มะละกอเขาเรียกเตี้ยดำเนินนะถ้าจำไม่ผิดครับ
โอ้เตี้ยดำเนิน
เตี้ยดำเนินครับซื้อมาต้นละ35
อ๋อ
บาท
โอ
โอ้ยอย่างนี้ต้องไปลอ้งเนาะ
35 45นะครับอยู่ตลาดครับตลาดนัดต้นไม้ครับผม
โอ้สุดยอด แต่ก็ได้ผลนะบางคนไปปลูกก็
ได้ผลแน่เนี่ย
โอ้
เขาว่ามันปลูกยากนะ
ปลูกยากครับผมก็ตายบ้างอะไรบ้าง
ก็ถือว่าฝีมือทำไม
ครับ
<laughs> เพราะว่ามันปลูกยากจริงเพราะว่า
มันต้องอยู่ในที่สูงครับ
ใช่ใช่โอ
หน้าฝนเพ้ราะว่า
ก็เก่งนะ
มันจะรากเน่าครับมันชอบรากเน่า
โอ้อันนี้มังคุดนะเพื่อนนี่แล้วก็ฝรั่งไอ้มะละกอ
ดกมากครับ
มะละกอมะละกอน่าสนมาก
อู้ น่าสนมากเลยทำได้นะมะละกอเตี้ยโอ้สวนนี้
ต้นน้อย
แต่ไม่ต้องไปเก็บมะละกอสูงแล้วครับ
คุ้มนะครับท่านผู้ชม มาชมได้เลยเราสวนเดินง่าย เจ้าของสวนบอกว่าเยอะหญ้าเยอะไม่เยอะเลยถือว่า
ๆเดินได้อยู่
นิดๆหน่อยๆนะยัง
ก็จะมีละมุดสาลียักษ์ครับนี่ละมุดสาลียักษ์ลูกใหญ่ๆครับกำลังปลูกสาลียักษ์
หน้าฝน นี่ละมุด เรียกว่าสวนผสมนะครับสวนผสมที่น่าหลงไหลทีเดียวนะครับ
อืม
หลงไหลก็คือว่า คนรุ่นใหม่มาทำสวนนะครับ
ครับผม
โดยใช้เวลาว่างนะครับท่านผู้ชม
อันนี้มะละกอที่แบบมันเป็นต้นเป็นกอครับเขาเรียกไอ้
นี่
มะละกอเป็นกอเนี่ยผมว่าจะตอนไปปลูกเพิ่มอยู่ครับ
พันธุ์อะไรครับนี่
อันนี้ผมน่าจะเป็น ที่มันออกเป็นกอครับผม
จำไม่ได้
จำชื่อไม่ได้มันหลายพัน
เราจำชื่อไม่ได้มันหลายพันเนาะ
ครับผม
เราก็ไม่ได้อยู่สวนทั้งวันนี่เพราะว่าเราก็ทำงานประจำอันนี้ก็คือปลูกสลับ
ใช่ครับ ใช่ครับ แต่ตอนนี้จำได้เป็นฮอลแลนด์ครับพี่ฮอลแลนด์
นะครับ อ๋ออันนี้ ทั่วไปสากล
ใช่ฮอลแลนด์ไว้กินสุกครับ
ครับไว้กินสุกอร่อยอร่อย
ครับ
นี่นะครับ
อันนี้จะเป็นเล็บมือนางครับเพิ่งเอามาปลูก
อ๋อนี่เล็บมือนางเล็บมือนางก็ปลูกยากนะกล้วยบ้านเราอ่ะ
ครับผมนั่นแหละครับนี่ครับบ้านเราไม่ค่อยมีครับเล็บมือนาง
ครับปลูกยากปลูกยากเพราะเคยลองเหมือนกันมันยากมากเลยนะครับมีกล้วยก็มีหลายสายพันธุ์เหมือนกันใช่ไหมครับ
ครับผมครับ
โอ้นี่สวนผสมแบบวางระบบไว้ดีนะครับปลูกเต็มทุกพื้นที่นะครับแต่ก็มีระยะเว้นระยะห่างนะครับท่านผู้ชม มีผักบุ้งนะครับไปเก็บไปขายได้แล้วก็นี่
มีอันนี้ก็เป็นเผือกครับ
เผือก โอ
อันนี้ก็เป็น้ฟักทองเก็บไว้แต่ลืมเอาไป
โอ้นี่ครับ
ใหญ่เลยครับ
ฟักทอง
ฟักทองครับอันนี้เก็บไว้ตรงนี้ครับนี่เก็บตรงนี้ครับเนี่ย
โอ้พันธุ์อะไรครับนี่
อันนี้จะเป็นไอ้พันธุ์ข้าวตอกครับ
โอ้พันธุ์ข้าวตอก
พันธุ์ข้าวตอกอันนี้ก็เป็นอีกลูกหนึ่งครับเขามีสองลูกครับ
โอ
อืม
คืออันนี้เขามีสอง้ลูกครับ พันธุ์ข้าวตอก
ลูกใหญ่ลูกใหญ่
2 ไร่นะครับในที่2 ไร่กับ ฝรั่งนะครับการปลูกฝรั่ง
ครับผม
ก็ถือว่า มีความขยันมากๆเลยนี่หลังจากเสร็จจากตรงนี้นะครับน้องเขาจะไปสอนว่ายน้ำอีกแล้วมีเวลามาเข้าสวนนะครับนี่
ต้นนี้ครับผมตัวนี้ห่วงมากเลยนะครับ
ฝรั่ง
อันนี้เจินจู
เจิ้นจู
เจินจูอันนี้ห่วงมากเจ้าของบอก
อันนี้ไส้ขาวครับ
อ๋อไส้ขาว
ครับพี่เดี๋ยวงั้นก็ให้เดี๋ยวให้พี่เก็บไปชิมลูกหนึ่งครับอันนี้จะหวานนะครับพี่
<laughs> เจ้าของห่วงนะด้วยว่าอ๋
หมายถึงว่าห่วงต้นพันธุ์นะครับหมายถึงว่า
อห่วงต้นพันธุ์อ๋ออันนี้จะหวาน
บางคนเขาจะ มันเหมือนใบเหมือนกิมจูทุกอย่างครับเนี่ย้
โอ ครับผม
อันนี้เก็บให้พี่ไปชิมอาจจะไม่ยังไม่อันนี้จะประมาณ 65% นะครับพี่
60ก็ถือว่าเป็นผลเป็นลูกนะครับ
นี่มันยังแข็งอยู่ครับ อันนี้ไปชิมไส้ขาวครับพี่
โอ้สุดยอดนะครับ
ครับผม
ขอบคุณมากเลยครับ
ครับผม
<laughs> โอ้
เดี๋ยวจะไม่ได้ชิมเพราะว่ามัน อันนี้ผมกินเองครับไม่ขายเพราะว่าผมชอบที่มันหวาน
โอ
มันดึงความหวานจาก
้
มันดึงความหวานจากหน้าฝนได้ดีกว่าเพื่อน
อืม
ถึงจะฝนก็หวาน
มันรสชาติมันคงที่
มันเป็นเอกลักษณ์ครับใช่ครับใช่
อ๋อรสชาติมันคงที่โอ้แต่ละพันธุ์ก็ไม่เหมือนกันนะ
ครับผม
อืม นะครับนี่คือสวนฝรั่งแล้วก็สวนผสมที่น่าดูชมนะครับอ้าวหากใครผ่านมานะครับอยากได้ ฝรั่งหรือว่าสายพันธุ์
ครับผมแวะ
ก็ให้ทัก
มาชิมได้ครับ
แวะมาชิมได้เจ้าของ
ไม่ซื้อไม่ซื้อไม่เป็นไรมาชิมได้ครับ
โอ้เจ้าของสวนมีความภาคภูมิใจนำเสนอนะครับโอ้ดีใจมากเลย
<laughs> อยากให้วัยรุ่นอยากให้คนยุคใหม่ได้ปลูกได้ชิมฝรั่งครับสร้างรายได้ให้กับครอบครัวครับ
โอ้ดีใจมากเลย โอ้สุดยอดเลย
ปลูกไม่ต้องกลัวว่าจะไม่ขายไม่ได้ครับ
ยังไงก็ขายได้
คนชิมติดอกติดใจยังไงก็ซื้อเราแน่นอนครับ
โอ้มันขายตัวมันเองเหมือนกับว่าของที่มีคุณภาพมันดีมันขายตัวมันเอง
ครับผม ใช่ครับผมใช่
แล้วปากต่อปากไป
ใช่ครับ
อันนี้ยังไม่เปิดทางโซเชียลเยอะนะครับนี่เป็นช่องแรกเลยผมอะไรนะน้องเขาให้มาชิมเป็นคนแรกเลยที่สวนนี้ก็ถือว่าสุดยอดทักไปตั้งเป็นเดือนนะครับกว่าจะได้มาเจอกันตรงนี้
มาชิมเป็นคนแรก เป็นเจ้าแรกนะครับที่ได้มาถ่ายทำนะครับเป็นเจ้าแรกเลย
โอ้สุดยอดเลยต้องขอขอบคุณมากแล้วหากใครจะมาเยี่ยมนะก็เปิดโอกาสให้หมดทุกคนหมดทุกช่องด้วยถ้าใครจะมาสนใจรีวิวตรงนี้แล้วก็มาชิมนะครับ
ได้ครับได้ครับได้ครับ ครับผม ครับผม
ก็มาหาน้องแมนได้นะครับดาบแมนนะครับสวนดาบแมนนี่แหละให้ถามใครที่หน้าบ้านหนองห้างเลยหัวโค้งนี่อุทุมพรเขาก็รู้จัก
ครับดาแมนเขารู้จักหมดครับดาแมนว่าบ้านดาแมนอยู่ตรงไหนเขารู้จักหมดครับคือมาชิมก่อนตัวเองชิมแล้วตัวไหนอร่อยก็หามาปลูกก็ปรึกษาได้ว่าจะปลูกผมจะปลูกอย่างนั้นจะปลูกอย่างนี้สายพันธุ์นี้วันนี้ดีไหมอะไรก็ผมก็จะให้โดยที่ไม่หวงความรู้ครับอยากให้ทุกอย่างได้
สุดยอดสุดยอด โอ้โหนี่มาถ่ายทอดวิทยาการนะวิทยาการในการทำสวนให้นะครับ
ใช่ครับ
คือผลิตภัณฑ์ตรงเนี้ยไอผลิตผลตรงเนี้ยมันไม่มีในเขตพื้นที่ตรงนี้เขาก็พัฒนาสายพันธุ์จนมีมูลค่าขึ้นมาแล้วก็หลายสายพันธุ์ว่าทำได้ในพื้นที่บ้านเราเนี่ย
ใช่ครับ ครับครับ
สามารถทำได้พื้นที่อุทุมพรนะครับ
ครับ
ก็สามารถทำได้ตรงนี้ก็ถือว่าน่ายกย่องนะครับพัฒนามูลค่าแล้วก็เพิ่มมูลค่าให้กับตัวฝรั่ง
ครับผม
แล้วก็ขายในระดับของ ตลาดที่มันอะไรนะคนที่เขาชิมนะเขาพอใจในรสชาติแล้วก็ขายต่อปากต่อปากอย่างนี้แหละที่ถือว่าสุดยอดของดาบแมนนะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับดาบแมนที่ให้เยี่ยมชมสวนแล้วก็
เออ ใช่ครับใช่ ใช่ครับ
เปิดโอกาสให้กับนิคมออนทัวร์ได้มาถ่ายทอดเรื่องราวความรู้ต่างๆในสวนของดาบแมนวันนี้นะครับผมขอบคุณดาบแมนมากนะครับสวัสดีครับนี่ครับ
ครับยินดีมากครับผมครับครับ